สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เมย์ก็มาอีกไหมเนาะกล่องละห้าบาทค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะท่านผู้ชมเขาเอาของมาลงใหม่นะคะ คือเขากำลังคัดเสื้อผ้ากันเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใหม่ๆเลยส่วนมากเขาก็จะมาคัดพวกสูทพวก เสื้อโค้ทนะคะ ไปไปค่ายกันเนาะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเมย์ก็มาห้าไปค่ายคือกันนะก็ได้กำไรมาคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็เลยมาดูของอีกไหมเพื่อจะได้ของไปค่ายเนาะ เนี่ยเขากำลังคัดเสร็จปุ๊บเขากำลังเอาของมาลงใหม่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเมย์ไป หาแต่จริงๆเอาเนี่ยอยากได้กางเกงนะคะท่านผู้ชมคะ อยากได้กางเกงสีขาวท่านผู้ชมเอาไว้ใส่ทำงานนะคะ เพราะว่าตัวที่มีอยู่อ่ะมันยืดมันมันตัวใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยอยากได้เหมือนประมาณผ้าที่มันหนาแดนะคะ ที่มันทรงตัว แต่เดี๋ยวต้องต้องลองหาดูนะ เพราะว่าบางทีอะ อย่างตัวเนี้ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็นผ้าแข็งมากเลยอะมันคล้ายๆกับ กำมะหยี่อะมัน มันหนาเกินไปแล้วดูท่าอีร้อน ก็เลยบ่เอา แล้วก็ดูนะท่านผู้ชมคะตัวนี้นะ นี่ แต่ว่าเอวมันใหญ่มากมันยืดใส่ไม่ได้ เอาละค่ะเดี๋ยวเมย์หาก่อนเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเมย์ขออนุญาตรีวิวแบบว่า เรียวๆเลยนะคะ เพราะว่าเมย์เพิ่งกลับมานะคะท่านผู้ชมคะ เมย์ได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ หมดเงินไปทั้งหมด ห้าสิบห้า บาท แต่ว่า ก็ยังบ่ได้ของที่ต้องการจริงๆนะของที่ต้องการจริงๆได้มาแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือ อืม กางเกงสีขาวเนาะ ซึ่งเป็นกางเกงที่เมย์คิดว่าเมย์จะเอาไว้ใส่เหมือนใส่เล่นอยู่บ้านนะคะท่านผู้ชมคะมันก็โอเคนะเนื้อผ้าดีมากเลยนะตัวละห้าบาท โอเคอะโอเคโอเคโอเค แล้วตัวนี้นะคะท่านผู้ชมคะเมย์ก็ว่าเมย์เอาไป เก็บไว้นะเพราะว่ามันเป็นไหมพรมที่ มันมันยังไหม้อยู่เลยค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ เอส แอล วาย นะคะ เอส แอล วาย แล้วก็ยี่ห้อของเขาเนาะ เนี่ยค่ะยังใหม่อยู่เลยก็เลยเก็บเก็บไว้นะคะท่านผู้ชมคะเก็บไว้เนาะแต่ว่า เมย์ต้องเอาเข้ามาทำความสะอาดก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเนาะเพราะว่ามันอีมีฝุ่นนะคะติดมาค่ะอย่างเงี้ยค่ะ เขาเอาทำความสะอาดก่อนแล้วเราก็ค่อยซักนะคะท่านผู้ชม ต้องใส่เดทต่อนำนะ อ่าเสร็จปุ๊บก็จะได้เสื้อไหมพรมตัวนี้มาค่ะน่ารักดีท่านผู้ชมที่เอามาบ่แม่นยังเลย มันมีกระดุมแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> มักมักนะคะก็เลยเอามาค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีเสื้อค่ะเสื้อไหมพรมตัวนี้คือกันอย่างที่เมย์บอกในคลิปที่แล้วๆหรือว่าก่อนๆมานะคะเพราะว่าเสื้อไหมพรมในกล่องกล่องละห้าบาทอะไรเงี้ยคือมันเยอะมากเลยนี่ก็เก็บไว้นะ แล้วก็เกงตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเกงแบบว่า เอ่อรัดรูปนะคะแล้วก็เป็นเอวยืดเนาะซึ่งเมย์เนี่ยบ่มีมานานแล้วประมาณได้แปดเก้าปีนะคะที่บ่ใส่แต่ว่าเห็นก็เลย คิดว่าโอเคก็เลยเก็บมานะคะท่านผู้ชมคะแล้วตัวนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นจีนค่ะเสื้อจีนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ใส่ใส่กางเกงซับในเอาเนาะท่านผู้ชมใส่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็เลยเก็บมาเมย์ว่ามันน่ารักดีค่ะส่งคล้ายๆกับญี่ปุ่นนะคะท่านผู้ชมคะเนี่ย เก็บมาตัวนึง แล้วกางเกงขาสั้นตัวนี้ก็เก็บมาซื้อๆนี่นะคะท่านผู้ชมคะมันค่อนข้างที่อีสั้นแล้วก็ฟิตนะแต่แต่เมย์ว่ามันลายเข้าสวยดีเมย์ก็เลยเก็บมานะ โอเค ตัวนี้ฮิงต้องเก็บมานะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นกางเกงที่เป็นผ้านิลินค่ะเมย์จะคลั่งไคล้ในการใส่ผ้านิลินมากเลยนะเพราะว่าเมย์มักแต่งตัวแบบว่ามินิมอลอะไรเงี้ยบอได้สีชุดชาติอะไรมาก็เลยเก็บมาเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันตัวละห้าบาทเอง ตัวนี้ก็เป็นเสื้อไหมพรมค่ะท่านผู้ชมเก็บมาคือเก่าเนี่ยเก็บมาคือเก่าเพราะว่ามันใหม่นะคะเป็นของใหม่เลยนะคะในกองมือสองนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าไม่มีใครใส่เลย นะคะท่านผู้ชมมันบ่มีผู้ใดใส่นะคะแล้วก็มาจากญี่ปุ่นนะคะท่านผู้ชมอ่าแล้วกางเกงตัวนี้ค่ะก็เป็นกางเกงสีขาวคือกันค่ะเป็นสีขาวค่ะมาแต่ว่าเข้าอีเลอะนิดหน่อยนะคะเมย์ก็จะเอามาจัดการนะคะให้มันสะอาดเนาะแล้วก็ให้มันดูเหมือนใหม่เมย์ก็จะแยกเข้าไว้ค่ะเสื้อสีขาวเงี้ยค่ะเมย์แยกเข้าอะไรที่เป็นสีขาวเมย์แยกเข้าไว้แต่ว่าณตอนนี้เมย์คงแต่เมย์ก็ยังบ่ได้กางเกงที่เมย์เป่าเป่าไม้ไว้อะท่านผู้ชมคะ แล้ว เสื้อตัวนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นเสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมเมย์เอาไปใส่ที่ทำงานค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเมย์บอกท่านผู้ชมก่อนนะคลิปได้หลายครั้งแล้วเนาะว่าที่ทำงานเมย์ปะนะเอสกิโมเลยเพราะมันหนาวมากหนาวจนหนาวหัวหนาวไปหมดเลยเพราะว่ามันเป็นแอร์ที่แบบแอร์อาคารแอร์ใหญ่ค่ะท่านผู้ชมคะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้นะเมย์หมดไปไหนห้าสิบห้าบาทเนาะเมย์ไปซื้อในกล่องละห้าบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมย์เด้อเพราะว่าการที่เมย์ทำคลิปแต่ละครั้งเนี่ยเมย์ค่อนข้างที่ใส่ใจมากๆเลยเนาะเพราะเมย์อยากให้คลิปมันออกมาดีให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็ว่าการใช้ชีวิตของเมย์เป็นอย่างไรแดแล้วก็เมย์มักของถูกค่ะ ของถูกและดีนะคะท่านผู้ชมคะเมย์ไปแล้วเด้อ เมย์ขอให้ท่านผู้ชมนะคะอยู่ดีมีสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำๆรวยๆเนาะเดินทางไปทิศปัจฉิมทางซีก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสาธุสาธุสาธุจ้าบ๊ายบายค่ะ